อาชีพไม้เท้าเราควรที่ต้องเลือกอัพ skill แบบไหนดี และใส่เครื่องป้องกันเป็นอะไร ถึงจะให้ผลดีต่อการเล่นของเราทำให้เราสามารถยืนบอทฟาร์มได้นาน และก็การเลือกใช้งาน skill เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกัน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม LORDNINE Infinite Class สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่า เอ็ม วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ไม้เท้าถือว่าเป็นหนึ่งคลาสโจมตีระยะไกลสายเวทที่เล่นได้ค่อนข้างง่าย ยิ่งเราเก็บ mastery ไปได้สูง เราจะได้พลังโจมตีเวทและ damage critical เขาจะเน้นทำ damage แบบเดี่ยวและแบบหมู่ ขึ้นอยู่กับว่าเราเซตแบบไหน ในส่วนของเครื่องป้องกัน อุปกรณ์ที่แนะนำเลยนะครับก็จะเป็นเซตผ้า เพราะอุปกรณ์ผ้าจะให้ผลการฟื้นฟู เอ็ม พี ขนาดต่อสู้ ด้วยความที่ว่าเราเป็นสายเวท เราต้องใช้งาน skill แบบต่อเนื่อง งั้น mana จะไม่เพียงพอต่อการใช้งาน skill เราต้องใส่ให้ครบ ห้า ชิ้นนะครับ เพื่อให้เกิดผลสูงสุด และต้องพยายามทำการเก็บเลเวล เมื่อเราถูกโจมตีเลเวลของเราก็จะได้เยอะขึ้น การที่เรามีเลเวลเยอะขึ้น อย่างถ้าเราไปถึงเลเวล แปดสิบ ได้ เราก็จะได้ damage skill ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปถึง หนึ่งร้อย ก็จะได้พลังป้องกันเวทถึง สามร้อย ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีไม่คิดทนทานด้วยนะ หนึ่งร้อย ฉะนั้นพยายามใส่เซตผ้าให้ครบ ห้า ชิ้นเข้าไว้นะครับ จะเกิดผลดีสำหรับสายเวทอย่างเรา แต่เราจะใส่ สาม ชิ้นไปใส่เซตอื่น สอง ชิ้นก็ได้ อันนี้แล้วแต่ แต่ผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตๆจะดีมากกว่า ที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปทำออฟถลุงหรือหาเซตอุปกรณ์ที่มีหลาย option เพิ่มเติมก็ได้ ต่อมาด้วยความที่ว่าคุณสมบัติของสาย แต่ละคลาสอาชีพเนี่ยเขาจะสามารถเลือกเส้นทางของ skill นั้นได้ ต่อให้เรามี skill เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเลือกรูปแบบเส้นทางไม่เหมือนกันก็จะแตกต่างกันไปจากตรงนี้ค่อนข้างพอสมควร ซึ่งในส่วนของ skill เนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ตามเมืองอยู่แล้ว โดยปกติเขาจะมี เอ็น พี ซี ที่ขายหนังสือ skill อยู่ โดยหนังสือ skill นะครับก็จะมีตั้งแต่ skill ใช้งานไล่ตามระดับเลเวลของเราที่เราไปถึง แต่ยิ่งระดับเลเวลสูงขึ้นแน่นอนนะครับทองที่ใช้ก็จะยิ่งเยอะขึ้น ฉะนั้นเราต้องเตรียมทองไว้ด้วย แล้วก็จะมีพวก Passive Skill Passive Skill เนี่ยแน่นอนเลเวลถึงก็จะสามารถเรียนรู้ได้ ส่วนนอกจาก skill พวกนี้แล้วนะครับก็ยังมีทักษะอย่างคลิปก่อนหน้านี้ที่อธิบายไปนะครับทักษะถ้าเราจะเล่นสายเวทเอาแบบ soft หน่อยก็เป็นผู้ใช้คาถาไปก่อน เพราะจะเหมาะกับทักษะช่วงเริ่มต้น แต่ถ้าเราเริ่มมีทักษะเยอะขึ้น เราก็ไปจอมเวทฝึกหัด เพราะว่าจะได้ค่า status ตามที่เราต้องการที่สูงขึ้น ไม่งั้นเราก็ต้องไปเป็นจอมเวทนะครับก็จะได้พลังโจมตีเวทฟื้นฟู เอ็ม พี ลด cooldown ความเร็วในการไล่ skill อะไรพวกนี้โหดแบบมากๆเลย ถ้าไปถึง ห้าร้อย ได้นะ หกร้อย อย่าเพิ่งไปหวังก็ได้ครับ เพราะว่ายากจัด มาดูในส่วนของ skill ถ้าเป็น skill แรกหนามน้ำแข็ง สายแรกเนี่ยจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์เชื้อไฟ แล้วก็เพิ่ม damage ของ skill นะครับ cooldown ของ skill จะอยู่ที่ สิบ วิ เราสามารถดูรายละเอียดได้ การโจมตีไกลเท่าไหร่ระยะ แปด เมตร อันที่ สอง ของสายแรกนะครับเขาจะเพิ่ม damage ต่อเนื่องเผาไหม้ สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอันที่ สาม ความแรงก็จะเพิ่มมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเราเลือก skill หนามน้ำแข็งอันที่ สอง อันนี้ก็จะทำให้ศัตรูติดลมหนาว ความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลง และอันที่ สอง จะฟื้นฟู เอ็ม พี ขณะต่อสู้นะครับ ส่วนอันที่ สาม เขาก็จะเพิ่ม damage skill อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนถ้าเป็นสายทางด้านขวา เขาจะทำให้ศัตรูเจ็บแป๊บลดความเร็วในการโจมตี แล้วก็ยังมีทะลวงป้องกันเวทนะครับ ส่วนด้านขวาสุดจะทำให้ระยะเวลา cooldown เนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ damage skill ลดลง แต่จะเปลี่ยนไปเป็น skill หมู่ จากเดิมเนี่ยจะเป็นแค่ skill เดี่ยวใช่ไหมครับ ซ้อนทับกันได้เกิดผลอะไรแบบนี้ ถ้าเราอยากได้โจมตีแบบหมู่ก็ไปอัพทางด้านขวาได้เลย แต่การอัพพวกนี้เราต้องมีแต้มคุณสมบัติก่อนนะครับ เราต้องเลือกบริหารให้ดี เพราะว่าจะมีผลแบบมาก อยากได้หมู่ไปด้านขวาของหนาม เขาจะเป็นหอกสายฟ้า ส่วน skill ที่ สอง สายแรกนะครับ สีแดง เราจะได้อัตรา critical อันสุดท้ายเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกิด critical นะครับ แล้วก็ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนสายที่ สอง เขาจะเป็นสีฟ้า อันนี้จะบวกพลังโจมตีเวทให้ และอันถัดมานะครับจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลดลงนะครับ และจะสร้างความเสียหายแบบหมู่ด้วย ซึ่งอันแรกจะเป็นแบบเดี่ยว อัน สอง จะเป็นแบบหมู่ ส่วนอันที่สามนะครับจะมีแม่นยำเวทบวก สิบ แต้ม และก็อันถัดมาเราก็จะสร้างความเสียหายเป็นแบบหมู่ เขาจะเพิ่มระยะเวลา cooldown บวก เอ็ม พี ที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ damage จะลดลง แต่จะทำให้ศัตรูลดทั้งความเร็วในการเคลื่อนที่ ความเร็วในการโจมตี ความเร็วในการไล่ skill เก็บ stack ซ้อนทับได้ ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ อยากได้ตีหมู่ เลือกเอาว่าจะไปพายุเยือกเย็น หรือจะเป็นหิมะนิรันดร์ส่วนถ้าทางด้านขวานะครับ อันเนี้ยเขาจะทำการฟื้นฟู เอช พี ขณะต่อสู้ได้นะครับ และ cooldown ของ skill เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วิด้วยกันนะครับ เขาจะมอบเอฟเฟกต์แช่แข็งแก่ผู้ใช้ skill เป็นเวลา สาม วิ และทำการฟื้นฟู เอช พี นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง วิด้วยกัน ก็เราสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้ แต่ก็จะโดน damage ที่ได้รับแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ damage เวทในขอบเขตโดยรอบตัวผู้ใช้ skill นะครับ และมอบเอฟเฟกต์เฉื่อยเป็นเวลา สาม วิด้วยกัน เอฟเฟกต์เฉื่อยเขาจะลดความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วในการไล่ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้า คนนะครับ ปริมาณฟื้นฟู หนึ่ง ครั้งจะไม่เกินสูงสุด ห้าพัน ด้วยกัน อันนี้จะเหมาะกับพวก guild war นะเอาจริง ๆ แล้ว แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราเนี่ยจะปรับเปลี่ยนในรูปแบบลักษณะไหนนะครับ แต่ผมมาสายแรกเน้นไปทางตี damage แบบเดี่ยว ตีเป็นตัวตัวๆเพราะช่วงแรกเราอาจจะยืม monster แบบหมู่ไม่ไหวนะครับ ก็เอาเดี่ยวไปก่อน หลังๆ ถ้าเราจะเน้นหมู่เราก็ไปค่อยสายขวาสาย สอง หรือสาย guild war ก็จะไปสายทางด้านขวาสุดนะครับ ส่วน skill ที่ สาม เนี่ยต้องบอกเลยว่า skill นี้ดีมาก เพราะว่าจะเป็น skill เปิด buff อันแรกเลยก็คือเพิ่มพลังโจมตีเวทใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสายแรกเขาจะมีอัตรา critical เพิ่มมากขึ้นด้วย ห้าสิบ แต้ม และยังได้ทะลวงการป้องกันนะครับ แปด แต้ม ส่วนถ้าเราไปสุดสาย critical เนี่ยจะบวกให้ถึง หนึ่งร้อย พลังโจมตีเวทบวก สี่ สิบห้า ครับ จากเดิมถ้าอยู่ขั้นนี้ก็จะบวกแค่ สามสิบ คิเจ็ดสิบห้า ก็ได้เพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าเราไปสายขวาเราจะได้พลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก critical เป็นความเร็วในการไล่ skill นะครับ บวก ห้า แล้วก็ลด cooldown สองเปอร์เซ็นต์ส่วนที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นอันนี้นะครับฟื้นฟู เอ็ม พี ขณะต่อสู้ เพราะ เอ็ม พี ส่วนมากช่วงแรกจะไม่พอใช่ไหม เราไปสายขวาก่อนได้ ส่วนอันสุดท้ายเขาก็จะเพิ่มผลนะครับ ความเร็วในการไล่จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ถ้าอยาก damage สุดทางให้ไปสายแรก อยาก soft ๆ bot เรื่อยๆ สายขวานะครับ ถัดมา skill สายฟ้าฟาด skill สายฟ้าฟาดอันนี้จะเป็น skill แบบหมู่โจมตี ห้า คนด้วยกัน ถ้าเรามาสายแรกสีแดงเขาก็จะบวก damage ส่วน passive จะเพิ่มพลังโจมตีเวท สิบ แต้มนะครับ อันสุดท้ายจะมีผลตรงนี้ด้วย เพิ่ม damage ที่ได้รับ สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ซ้อนทับกันได้ สี่ ครั้ง ส่วนสายกลางสีฟ้าเขาจะเพิ่มระยะที่เราสามารถสร้างความเสียหายได้เป็น แปด เมตร passive จะเป็น critical ยี่สิบ แต้มนะครับ และอันสุดท้ายจะทำให้ศัตรูติดสถานะเจ็บแป๊บความเร็วในการโจมตีลดลงเก็บ stack ได้ ห้า ครั้ง แต่ถ้าเป็นทางด้านขวานะครับสีเหลือง อันนี้จะเปลี่ยนจาก skill หมู่เป็น skill โจมตีแบบเดียวระยะ แปด เมตรนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะติด critical ได้นะครับ และยังได้พลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้น ส่วนถ้าเราอัพไปถึงอันสุดท้าย damage สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติด critical ฉะนั้นสายทางด้านขวาเนี่ยก็เลยจะมีความน่าสนใจ ถัดมานะครับ skill ตอน สี่สิบห้า อันนี้จะเป็น barrier เขาสามารถสร้าง barrier เพื่อดูดซับ damage ได้ ถ้าเป็นสีแดง เขาจะมีเพิ่มพลังโจมตีเวท และอันสุดท้ายมอบ barrier ที่ดูดซับ damage เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทแก่ผู้ใช้เป็นเวลา ห้า วิแต่ไม่เกิน ห้าพัน ส่วนสีฟ้าเขาจะเพิ่ม เอส พี สูงสุด ส่วนอันสุดท้ายมอบ barrier ที่ดูดซับ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอส พี สูงสุด และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ็ม พี สูงสุดแก่ผู้ใช้ skill เป็นเวลา ห้า วินะครับไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย และทางด้านขวาถ้าเป็นสีเหลืองเขาจะบวกพลังป้องกัน สิบสอง และอันสุดท้ายมอบ barrier เอ็ม พี ที่ดูดซับ damage ที่ได้รับของผู้ใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิด้วยกันนะครับ cooldown อยู่ที่ สี่สิบห้า วิ ส่วนถ้าสีเขียวเขาจะเพิ่ม เอ็ม พี สูงสุด และมอบ barrier เอ็ม พี ที่ดูดซับ damage ที่ได้รับของผู้ใช้ skill เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิเพิ่มพลังป้องกัน หนึ่ง ต่อ เอ็ม พี สูงสุด ห้าสิบ แต้มในระยะเวลาที่กำหนด อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าเราจะเน้นไปทางไหน ถ้าเรามีโจมตีเยอะก็ไปสีแดง แต่ถ้าเราอยากจะเอาแบบ safe mana เยอะก็ไปสีเหลือง ส่วน skill ถัดมา skill ตอนเลเวล ห้าสิบห้า เขาจะเป็น skill ที่สร้างความเสียหายถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์สูงมาก และถ้าเรามาสีแดงนะครับ จะทำ damage แก่เป้าหมายเนี่ย เมื่อเป้าหมายอยู่ในสถานะเผาไหม้จะทำ damage critical เพิ่มเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว อันนี้ต้องไปเล่นคู่กับ skill อื่นๆที่ทำให้ติดเผาไหม้ได้ damage ก็จะสุดทาง ส่วนสีฟ้านะครับ เขาจะใช้ เอ็ม พี มากขึ้น cooldown ที่บวกเพิ่มขึ้น เมื่อเป้าหมายอยู่ในสถานะลมหนาว เขาจะทำ damage มากขึ้นถึง ห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมอบเอฟเฟกต์แช่แข็งได้ สายที่ สอง ก็เลยจะเป็นเหมาะกับสายแช่แข็ง ต่อยอดจากลมหนาว สายที่ สาม สีเหลือง ถ้าศัตรูอยู่ในสถานะเจ็บแป๊บ ก็จะทำให้เป้าหมายโดน damage มากขึ้น และมอบเอฟเฟกต์ใบ้ได้ สาม วิ อันนี้จะเหมาะกับ พี พี ด้วยนะครับ ถัดมาทางด้านขวาเขาจะลด เอ็ม พี ที่ใช้ลดระยะเวลา cooldown และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด critical ถ้าเราเป็นสาย critical เก็บมอนแบบเดี่ยวๆ ผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างคุ้มเลย สายขวาสีเขียวนะครับ ต่อมา skill ตอนเลเวลหกสิบห้า สายสีแดงเขาจะทำ damage หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้า คนเป็นแบบหมู่ สายที่ สอง จะบวก เอ็ม พี ที่ใช้และ cooldown ก็จะเพิ่มขึ้น แต่จะทำให้ศัตรูติดมึนงงได้มีโอกาสถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และพร้อมสร้างแดนเปลวเพลิงอีก ห้า วิ ซึ่งทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องแก่เป้าหมายในขอบเขตด้วยนะครับ สายที่ สาม จะสามารถมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้แก่ศัตรูได้สูงสุด ห้า คน สายที่ สี่ทำ damage ที่รุนแรง สอง ครั้ง โดยรอบเป้าหมายเมื่ออยู่ในสถานะเผาไหม้จะทำ damage เวทเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเหมาะกับสายเผาไหม้ต้องไปต่อยอดที่ skill แรก ส่วน skill สุดท้ายนะครับ ตอนเลเวล เจ็ดสิบ สีแดงจะสามารถ teleport ไปข้างหน้าในขอบเขต แปด เมตรได้ สีฟ้าเขาจะใช้ เอ็ม พี เพิ่มขึ้น cooldown เพิ่มขึ้นนะครับ teleport ไปด้านหน้าทำ damage เวทในรอบตำแหน่งที่ไปถึงได้ด้วย สูงสุด ห้า คนเลยนะ และมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้ได้ ส่วนถ้าเป็นสีเหลืองทำ damage โดยรอบตำแหน่งที่ไปถึง และมอบเอฟเฟกต์ลมหนาวซ้อนทับกันได้สูงสุด สาม ครั้งนะครับ ห้า คน ถ้าเล่นสายหนาวก็ต้องไปนี่แหละ ต่อมาสายที่ สี่ นะครับ อันนี้จะสามารถมอบเจ็บแป๊บให้ได้ ต่อยอด combo กับ skill อื่นได้เลยสำหรับ skill teleport หลักๆจะอยู่ที่ teleport ส่วนสายที่ ห้า นะครับ ก็จะ teleport ไปยังด้านหลังผู้ใช้ หก เมตร cooldown อยู่ที่ ยี่สิบห้า วิขึ้นอยู่กับเราเลือก ผมว่า teleport ไล่ล่ากับ teleport ตรวจจับอันตราย อันนี้สองอันเนี้ยมีความสำคัญมาก อยากไปด้านหน้าสีแดง อยากถอยหลังสีน้ำตาลเลือกได้เลย แต่การบริหารแต้มต้องคิดดูดีๆนะครับ เพราะว่าบางทีแต้มเราอาจจะไม่เพียงพอ เราก็ต้องเลือกอัพเพื่อให้เกิดผลสูงสุด แต่โดยส่วนตัวผมก็จะอัพแบบนี้ใส่อุปกรณ์ผ้า เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถบอทได้แล้วนะครับที่เหลือเราก็แค่ไปซื้อพวกผล buff อย่างใบสกอร์คัมภีร์การฟื้นฟูเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญเราขาดไม่ได้ เราต้องใช้แบบต่อเนื่อง แล้วก็คัมภีร์เพิ่มความเร็วที่เหลือก็จะเป็นขวด เอส พี นะครับเราก็ซื้อมาไว้เพื่อที่จะไปบอทหรือทำ quest อื่นๆ ก็ว่ากันไปได้เลยนะครับแล้วก็การเลือกบอท monster เนี่ยก็จะมีความสำคัญมากๆ เพราะว่า monster ก็จะมีความเก่งและให้ อี พี ต่างกัน ฉะนั้นตรงนี้ไปเลือกเอาอีกทีหนึ่งก็มาไกด์แล้วก็พามารู้จัก skill แบบคร่าวๆก่อน เดี๋ยวค่อยพามารู้จักแบบจัดเต็มอีกทีหนึ่งนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ LORDNINE Infinite Class ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะ ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปแล้ว